ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ครบมุมข่าวนะคะ ในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบในประเด็นที่หลายคนยังคงสงสัยค่ะว่า เพราะเหตุใดบรรดานักเรียนนักศึกษาจึงมักจะก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน โดยเฉพาะนักเรียนช่างกล เป็นเพราะว่าศักดิ์ศรีของสถาบัน หรือว่าเพราะว่าการปลูกฝังจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง หรือเป็นเพราะความคึกคะนองของตัวนักเรียนนักศึกษาเองช่วงนี้ค่ะทีมงานครบมุมข่าวได้มีการรวบรวมหลากหลายความคิดเห็นจากบรรดานักศึกษาอาชีวะกับการก่อเหตุทะเลาะวิวาทในหลายๆ ครั้งมาให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
อาจจะเป็นแบบ รุ่นพี่แบบรุ่นเก่าๆแบบเขาทะเลาะกันมาอยู่แล้วอะครับ เนี่ยจะเป็นหลักแล้วก็แบบ คนละสถาบันอย่างเงี้ย เป็นมันอยู่ที่ตัวนักเรียนด้วยครับแบบไม่ชอบกันอย่างเงี้ยอยู่ที่นิสัยด้วย
ว่ามันเกี่ยวกับการที่รุ่นพี่ปลูกฝังเรามาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเชื่อรุ่นพี่
ก็คือแบบเราคลุกคลีกับรุ่นพี่มากกว่าพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะครับแบบ ให้ทุกโรงเรียนมาคุยมานั่งฟัง ก็มีประโยชน์นะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะคิดกันได้หรือเปล่า ก็ได้รู้ถึงแบบ พวก ถ้าตีกันแล้วแบบจะมีผลเสียยังไง อะไรประมาณนี้ครับ
สามารถแก้ปัญหานักเรียนทะเลาะกันได้ไหม
ผมว่า ไม่ได้ครับ มันต้องอยู่ที่ ยังไงแบบอยู่ที่ตำรวจอะไรพวกนี้ด้วยที่อาจารย์คุมด้วยถ้ามาพูดอย่างนี้ผมว่าไม่ได้ครับช่วยอะไรไม่ได้มากแข่งกันดังอย่างเงี้ยครับคิดว่าดัง คิดว่าเท่
เพราะเป็นเรื่องระหว่างสถาบันครับ รุ่นพี่เขาปลูกฝังมาอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เคยโดน แต่ผมว่ามันต้อง มาจากเมื่อก่อนนะครับ พวกตีกัน ก็รู้สึกไม่ดีอะครับ แต่ เราอยู่ในกลุ่มเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ เรากลับบ้านทางเดียวกับเขาเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เชื่อฟังเขามันมีผลกระทบอะไรต่อเราไหม
ก็มีครับ
มียังไงคะ
ก็ ไม่คุยกันบ้างเงี้ยครับ เพราะกลัวไม่มีใครคบอะครับ
น้องคิดว่าการที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา
ครับผม
มีส่วนช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ช่วยได้มากครับ
เพราะว่า
ช่วย เพราะช่วยให้สามัคคีกันสมานฉันท์กันครับ ครับผมทำกิจกรรมร่วมกันครับ ระหว่างสถาบัน
ทำได้
ทำได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่า เรามาด้วยกันครับเราต้องทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้ดีที่สุดนะครับ
มาจากบางครั้งก็เป็นศักดิ์ศรีของสถาบันครับ บางรุ่นพี่ก็ปลูกฝัง ว่าไม่ให้ยอมใครอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกไม่ดีก็แบบจริงจริงๆก็ไม่ค่อยชอบครับ
แล้วเราทำตามที่เขาบอกไหม มันจะมีผลกระทบอะไรกับเรา
ก็ ต้องทำเป็นบางเรื่องครับ ก็ช่วยทำให้ ก็หยุดปัญหาไว้ได้สักพักแล้วก็อาจจะให้สามัคคีกันมากขึ้นครับ ก็อาจจะต้องทยอยแก้ครับก็น่าจะให้อาจารย์คอยคุมการกลับบ้านไปมาโรงเรียน ก็อาจจะเป็นค่านิยมของบางกลุ่มอะก็อาจจะเป็นบางกลุ่มที่อารมณ์ร้อนนะ
มาจากที่ รุ่นพี่ตีกันมาก่อนครับแล้วก็มาให้รุ่นน้องมาแก้แค้นคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยน่าจะจำเป็นเท่าไหร่
เรากลัวไหมเวลาที่แบบเราใส่ช็อปอย่างเงี้ยเวลาเรากลับบ้านเรามีวิธีการป้องกันตัวยังไงบ้าง
ก็มีนะครับแบบใส่เพราะว่าเวลาผมมาเรียนผมจะขับมอเตอร์ไซค์มาเองก็จะใส่เสื้อคลุม มา
เรารู้สึกยังไงกับแค่เสื้อช็อป
ก็
จะต้องโดนทำร้าย
ไม่รู้สึกอะไรมากแต่แบบ กลัวเผื่อว่าเห็นแบบเป็นโรงเรียนเดียวกันแบบกลัวว่าตีฝากมาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีนะครับอาจจะช่วยแนวทางในการคิดว่า เออน่าจะเลิกตีกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สามารถแก้ปัญหาได้ไหม
น่าจะได้นิดหน่อยครับ น่าจะได้ไม่เยอะมากก็แบบ ปลูกฝังแบบให้รุ่นน้องแบบคิด ว่าการตีกันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยว่าน่าจะเป็นนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่เลิกตีกันตีกันไปเรื่อยๆก็อาจจะตีกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกก็กลัวเหมือนกันนะ
บางทีอาจจะเกิดมาจาก แบบ มุมมองที่มองต่างกันนะครับบางคน มองลักษณะ คนแบบบางคนมองหน้าก็ไม่พอใจกันหรือไม่บางทีก็ มองกันแค่ภายนอก ไม่มองกันลึกๆจริงๆทำให้แบบผิดใจกัน อาจจะมีส่วนครับแต่ อาจจะเป็นส่วนน้อยหรืออาจ เฉพาะบางคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคน ก็อาจจะใช่ครับอย่างเช่นบางทีรุ่นพี่บอก ไอ้สถาบันนี้ไม่ดีก็ หรือหมั่นไส้สถาบันนี้ ก็พานไปได้ อาจจะเป็นเพราะรุ่นพี่ครับ มันอาจจะเป็นเหมือนกับ ความเกรงใจในสถาบันนะครับครับเขามาก่อน ก็ช่วยได้ครับเรียกว่าดีเลยก็เพราะว่า ทำให้ได้มารับฟังเรื่องต่างๆแล้วก็ได้มาเรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ได้มาเห็นสถาบันอื่นๆครับให้เกิดความสามัคคีด้วยครับ
มุมมองผม ก็การมองหน้ากันคอมเมนต์กัน อาจจะอยู่บนรถเมล์แล้วโรงเรียนคู่อริก็อยู่ข้างล่าง มองหน้าคอมเมนต์ไป คุยกันไปคุยกันมาคุยไม่รู้เรื่องก็ เอากันเลยอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาปลูกฝังกันมาครับ แบบเอ้ยโรงเรียนนี้ไม่ถูกกันนะ เราต้อง อันนี้กันหน่อยอะไรเงี้ย วัยรุ่นอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตามกระแสเขา ก็ดีครับก็ง่ายขึ้นพูดคุยกันง่ายขึ้นก็ได้เจอหน้ากันต่างโรงเรียนก็ มาก็คุยกันก็ดี
มันสามารถแก้ปัญหาได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ผมคิดว่า ไม่น่ามากอ่ะ ก็ได้อาจสักส่วนหนึ่ง แต่ ถ้ากลับไปก็อาจจะเป็นเหมือนเดิม น่าทำกิจกรรมร่วมกันไป ทำความดีร่วมกันอ่ะพี่ ไปกันได้เยอะ คุยกันง่ายอย่างเงี้ยแบบไปเจอหน้าพูดคุยกัน ก็ น่าจะได้พี่ขนาดนี้ยังไม่มีอะไรกันเลย
มาจากการขัดแย้งทางความคิดนะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกก็ เกิดปัญหาได้ มันก็ไม่น่าจะเป็นนะครับในความคิดของผมนะ แต่คนหลายๆคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มันก็อาจจะใช่แต่ในแนวคิดของผมมัน ไม่ใช่ความจำเป็นที่ว่าเรา จะต้องมาทะเลาะวิวาทกันเพราะว่าเราก็คนไทยเหมือนกันนะครับก็รู้สึกดีครับเขาได้สอนเราหลายๆอย่าง เขา ได้สอนให้เราเข้ากับสังคมภายนอก สอนให้เราแบบปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้
สามารถแก้ปัญหานี้ได้ไหม
ก็ได้ครับคือ แล้วก็จัดกิจกรรม ให้กับทางนักเรียนนะครับแล้วก็ หรือว่าพ่อแม่ก็ควรให้เวลาให้ความสนใจเพราะว่า บางครั้ง คนพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเด็กอะครับเด็กก็อาจจะมีปัญหาได้ ผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวนะ ในความคิดของแต่ละคนมุมมองมันจะคนละอย่างกัน ในการจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ดีครับ